ค่ะก็สวัสดีเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ พามาเบิ่งอีกะปู ปูตัวนี้มันบ่คือหมู่ แปลกๆแหมพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง มันนั่น มันสีเทาแหม มันบ่เคยเห็นบ่ นั่น ปูตอนแรกว่ามันปูตายเอ้ามาบายเบิ่ง มาจับเบิ่งเอ้า มันคือตีงได้ว่าซั่นว่าเบิ่งมันสิจับให้เบิ่ง นั่น บ่ทันได้ตายเดะพี่น้องน่ะเบิ่ง ปูหยังจั่งบ่คือหมู่เบิ่ง โตก็บ่เหลวเดะ โตแข็ง นั่น งึดบ่ หัวแต่เห็นเอ้าคือเป็นสีแปลกกว่าเขาซั้นดอก ก็เลยลองถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะถ่าย วิดีโอให้เบิ่งก่อนนะซั้นดอกเบิ่ง มันเข้ารอบปูเข้ารอบแหมอะพู้นน่ะ ได้มื้อละซุมื้อซุมื้อ ปูเข้ารอบได้ฮอดแมง แมงตับเต่าเบิ่งพี่น้องเบิ่ง แมงตับเต่า ตัวนี้ มันได้ตายเด้อนี่เด้อ แมงตับเต่า มันยังดิ้นอยู่โอ้อีกะปูหนีบเด้อ นั่นๆๆๆๆ มันยังดิ้นอยู่พี่น้องเบิ่ง บ่ทันได้ตาย แต่ว่ากินก็บ่แซ่บดอกมันแข็ง มันแข็งบ่เป็นตาแซ่บมันเป็นอืออีกะปู กล้ามมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ปูอิหยังก็เขาเอิ้นพี่น้อง ปูพระเทพบ่ฮึมันตัวนี้ ตัวนี้ตัว กล้ามใหญ่ กล้ามบักใหญ่พู้น เบิ่งดู กล้ามเพิ่น สดสดเดะ หอยก็ได้บักหอยเข้ารอบบักหอย มันบักหอยจูบเรานี่ล่ะเบิ่ง ปูเข้ารอบพี่น้อง เออ ปีนี้อีปูหลายหลายแต่ว่ายามเราไป อั่น ขุดนี่ มันสิบ่ค่อยได้ตัวใหญ่จั่งซี้เดะค่ะ มันสิได้ตัว ตัวตัวตัวนี่ตัวสิประมาณตัวนี้ล่ะตัวอิหยังตัวนี้ตัวหยังป๊าดพี่น้องเบิ่งดู ไข่เต็มท้องอยู่ยังบ่ออกลูกอยู่ตัวนี้ พู้นน่ะ ลูกมันเต็มท้องเลย นี่ล่ะยามยามไปขุดสิได้ตัวประมาณนี้ล่ะตัวได้ตัวประมาณนี้ก็ว่า ตัวใหญ่แล้วส่วนส่วนส่วนหลายนี่ สิบ่ค่อย อั่น มีตัวใหญ่เดะค่ะเด้อ มันสิเป็น ปูรูบ่ใหญ่ปานใด อันตัวใหญ่ใหญ่นี่ ไอ้ช่วงนี้ล่ะช่วงที่ อั่น ยามรอบยามหยังนี่ล่ะ บ่รู้มันมาแต่ไส นี่เข้ารอบมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เบิ่ง อีกะปูปูปูนาเรา อืมแต่ว่าอั่น อ้อสิเดเดใส่กล้ามใส่คนบัดนี้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวบ่คือหมู่นี่ตัวสีม่นม่นนี่ มันเป็นกลายพันธุ์นี่มันเป็นอิหยังคือกลายพันธุ์ เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งพี่น้อง มันเป็นตัวแม่นี่เห็นบ่ มันเป็นตัวแม่ ปูตัวแม่เด้อค่ะเด้อ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่ามันหักสีบ่คือเขา อ่ะเห็นบ่ แตกต่างคัก แตกต่างจากหมู่หลายพู้น ไปละไปละ สีหยังจั่งเป็นสีจั่งซั้นโอ้ย เกิดมาก็บ่เคยเห็นเนาะหัวแต่เห็นนี่ แต่ว่าเคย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 พ้อปูสีทองเทื่อหนึ่งคือกัน มันว่าปูมันเป็นโรคบ่ว่าซั้นคือเป็นคือเป็นสีนี้ซั้นดอก คือออกเป็นสีนี้คนคือจั่งคนละสีกับหมู่เขาคือบ่คือเขา อือ สิ่งแปลกแปลกก็เลยลองถ่าย ให้พี่น้องเราได้รับชมนำกันนี่ล่ะค่ะ ปูสี สีไอ้ สีเทาเทา <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ พามาเบิ่งปูประหลาดมื้อนี้ก็เด้อ สวัสดีค่ะ